ครับสวัสดีครับ วันนี้ตลาดหนองกุงกระต่าย นัดวันที่24สิงหาคม68ก็ ตลาดก็จะเริ่มบางนิดหน่อยนะครับเนาะเพราะว่า
ขออนุญาตลูกค้าครับลูกค้าคนไหนที่
ซื้อขายกันดีเติบด้วยครับนั่นนี่ซื้อขายกันดี
ขายวัวให้ทะเบียนรถบล3470
เอาสิพาพี่น้องไล่
ข้างรถเขียนว่า
เบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ
หมูหยองนะครับบล 3470 นะครับข้างรถเขียนหมูหยองนะครับวัวแม่สาว
ซื้อขายกันแล้วก็จูงขึ้นรถครับ พวกก็มีตัวดีตัวงาม
ราคา
ครับเริ่มบางเนี่ยครับนี่จังแม่ลูก
25,000 นะครับให้ไปรับตังค์ที่รถด้วยนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าลูกดีเติบนะครับเนี่ย
เจ้าของเขาจะ
แม่ลูกงามเติบแม่
ออกแล้วนะครับ
เหลืองลูกแดงแม่ลูกดี อันนี้ซื้อไปเลี้ยง นี่ครับไทยบ้านเขาซื้อไปเลี้ยงนะครับเด้อนี่ แม่ลูก3 ตัว
ต้องขอประชาสัมพันธ์ถึงลูกค้าผู้ที่เอารถเปล่าออกด้านนอกนะครับ ขอท่านได้ใช้ที่ทางเลี่ยงนะครับ ให้ประชาชนออกด้านนอกไม่ว่าจะเป็นรถหกล้อรถสี่ล้อนะครับ
งัวขาวงัวขาวครับ
กรุณาท่านได้ใช้เส้นทางด้านหลังนะครับ
อันคนหลีกเขาให้ ยางมาใส่คนได้หนึ่งก็ได้
ออกทางเลี่ยง
โอ้ยมาปองนี่เตะ
ครับ
โอ้
เพื่อความสะดวกนะครับของลูกค้าผู้
ย
ที่กำลังออกให้ออกด้านหน้านะครับ รถเปล่าออกด้านหลังนะครับรถวัวออกด้านหน้า
เลย บ่ยางไปใส่มาใส่ อ่ะ
ขออนุญาตลูกค้าครับลูกค้าคนไหนที่ขายวัวให้ทะเบียนรถบไม้รอหนึ่ง 3470ข้างรถเขียนว่าหมูหยอง
นี่คือบรรยากาศ นัดของวันที่ 24
3470นะครับข้างรถเขียนว่าหมูหยองครับ
สิงหาคม บางเลยครับเด้อ
วัวสาวนะครับราคา
รู้สึกว่าด้านนี้จะซื้อขายกันดีพอสมควร
25,500นะครับ ผู้ซื้อรออยู่ที่ประตูหนึ่งนะครับลูกค้าคนไหนที่ขายวัวให้ผู้ซื้อให้มารับตังค์อยู่ที่ประตูหนึ่งนะครับ ครับเจ้าของรถทะเบียน ยอยักษ์ขอไข่
โอ้ครับ เบิ่งงัวเขาเจ้าเอาไปเนื้อครับเบิ่งงัวเนื้อด้วยครับเด้อ
7622 ขอนแก่นนะครับ ยอยักษ์ ขอไข่7622 ขอนแก่นนะครับ
เป็นงัวเพศเมียแต่เป็นงัวมัน
รถของท่านจอดขวางอยู่นะครับ ลูกค้าเอารถออกไม่ได้ครับ
พ่น นี่โอ้
รถของท่านจอดขวางอยู่นะครับที่หลังก็ฝากหนองน้ำนะครับช่วยไปขยับออกด้วยนะครับ
มีแต่ตัวใหญ่ๆครับนี่ โอ้ ยางมาไก่คนเด้อ ไปไหนพ่อลุง
โอ้เดียวนะได้ตัวเดียวนี่
เดี๋ยวตัวเดียว
แมน
จักบาทแม่นี่งามของเล่าตัวเนาะ
1,000 21,000
21,000
แม่น
แม่นลูกพ่อได้บุญเนี่ยหนังดีเติบเนาะ
หนังดีตัว
ราคาเท่าไหร่ ก็21,000
21,000
โอ้จักปีแล้ววะสิจักปี
เอาว่าที่เขา2 ปีละ
สิเขา2 ปีพ่อทับตัวนี้
พ่อเลย
อ๋องมาตับบอลบือเด้อพี่น้องเนี่ย
แม่น
ผู้อยากได้งวดไปเลี้ยงครับแม่นเบิ่งคลิปเห็นได้ครับเด้อแม่นี่เป็นตาเอาต่อได้บ่นี่ราคาเนี่ย
ต่อได้เนี่ย
ต่อได้อยู่ดิครับนี่นี่ เอา บอกเบอร์โทรไปเนี่ย
080
080
766
766
2386
2386นี่ครับผมก็บ่ใครได้เข้าสนาม
ครับ มาเลยครับ
โดนๆมีทีนึง พี่น้องเบิ่งอยู่กับโทษด้วยครับนี่หลังเ
ด่วนเลย
ปสูงประมาณ104ชนเนาะ
ลูกค้าคนไหนที่ขายวัวให้คอก
ขาเรียบงามครับแม่นี่เอาเป็นตาเลี้ยงละ
2/3นะครับ
สาวสด
คอก 2/3ให้ท่านไปเอาวัว เข้าคอกได้เลยนะครับแล้วไปรับตังค์อยู่หน้าคอกนะครับ
แม่จากลูก แม่ยังสิบ่ว่าราคาเท่าไหร่ครับเนาะ ไงครับนี่ เลี่ยมดีห้องสร้างดี
ให้เท่าไหร่20,000อ่ะ 20,000อ่ะ
หอยเวียด
เอา
หอยเวียดกับเขาหลายนี่ครับนี่หอยเวียดกับเขาหลาย
เอาเต็มเต็ม ฮะ เต็มเต็ม
สองเพียงๆอ่ะ
สองเพียงครับ
เอามัน
มอง
หนาดีเด้เนาะ
ห้องท่านขายทั้งนี้เลย
หอยเวียดบ่เอา
เวียดเจ๊งก็เฮาแท้
มันคุ้มหมดเลยดิ เมื่อวานเห็นสนามละเอียดของเทาเงาะมันปัด โทรศัพท์เทาเงาะถิ่มเลย
ให้ว่าไอ้ทำให้เฮา
แม่นนี่ มันแล้วเขามาหาคักๆดิ
โอ้เจ๊งอีเดียว
เขามากดเอาคักอีหลีเลยไหม ว่ามันในห้อยไทยกดจริงแล้วสู้ได้หอยเวียดบ่ได้
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับไปถึงลูกค้า
กดจังได๋
ซ้ำเขมิ้นล่ะมึน
ผู้ที่ขายวัวกับ
มึนดิ
ซ้ำเขมิ้น
ผู้ซื้อทะเบียน
มึน
แม่นบ่
รถ
ซ้ำกับเมียน นี่ตัวพ่อเว้า
ขอนแก่น
ฮะ
ลูกค้าผู้ที่ขายวัวกับ
มึนซ้ำกับเมียนดิ
มึนซ้ำกัน
ไปห้างทะเบียนรถ
โอ้
ให้เฮาว่าให้เขาด่าก็หยังนี่
839655 ขอนแก่นครับได้ยินเสียง
ด่ามันกับบ่งึด
วัวกระรุดนะครับ
ด่าก็บ่จัก
มันบ่ฮู้เรื่องเนาะ
รถจอดอยู่หน้า1/1
โอ้เอา
นะครับประตูทางออกครับ
บ่ได้เฮาบ่ขายให้แม่มันแล้ว
เท่านั้นแล้ว
ใกล้ๆต้นยูคาเลยครับประตูทางออกนะครับ
ลังมองมันไปสีดเอาเลยเด้ลังมองผมเห็นน่ะ
แม่เด้
ผู้ที่ขายวัวกับไปห้างทะเบียน 839655 ขอนแก่นครับ
มันไปสีดเอาเลย นี่นะครับอย่าสยอมในฮอดในหอยเวียด
นำวัวรถด่วนรับตังค์เลยนะครับ
เลี้ยวหลายมาเลยเด้อพี่น้องเฮาก็ได้ มันสีดก็บ่ต้องขายให้คันบ่ได้อันราคาเนาะ
มันหยาดเอาตัว
นี่ครับตลาดอันนี้มันนี่ มีไงนี่มันแทน โอ้เนื้อโอ้ผูตัวนี้แม่
ครับเนื้อครับ
ป๊า ดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ผมจะเอา38,000
อยากได้
ครับ
เวียดมันให้เท่าไหร่
เบี้ยให้33
33
จ้า
4 5 6 7 8เรียกหา
จ้า
โอ้หลุดจะได้5,000ตัวนี้แม่
เออนั่นแหละไปอ่ะ
เมื่อ
ขายยังขาย ยังขายเหรอตัวนี้ยังขายเหรอ
แมน
คือแล้ว
มันบ่ได้กับบ่ขายแล้วเนาะ
แต่ขี้ไม่เกิน
คือแล้วยังขาย
เพราะว่าแต่ขี้ไม่เกิด
หาอย่างก็ดอกคือเจ้า
ว่า5 ปีได้น่ะ
โอ้บักแกงแกตัวนี้
แม่น
เนื้อบักคักตัวนี้
เออ
ไปเฟสฟักลาบนี่ขึ้นเสียงโจโก้
เอ้ย ว่า5 ปี
บ่ได้เฮาก็บ่แล้วเนาะ
หาบ่ได้เลยหา
ผู้ใดอยากได้ก็โทรไปเด้อ
โอ้30,000เนาะ
35,000 5,000มองขายอ่ะ
บ่แม่เดี๋ยวว่า
โอ้คักคักคัก
ตัวผู้เขาเสียวตัวใดเขาว่า1,000นะ
อ๋อครับ หาเบิ่งไปเรื่อยครับเบิ่งไปเรื่อย ตัวผู้ก็มีตัวพอนี่ นี่นะ
เอาดึงเสียบมันดีๆได้
อันนี้ก็แม่สาวหน่อยงามๆเป็นตาอัน งัวเลี้ยงกันหลายเด้อพี่น้องเด้อในสนามนี่งัวเลี้ยงกันหลาย งัวเนื้อที่มาขายกันหลาย ครับ ขายเป็นเนื้อขายเป็น สิก็เลี้ยงเด้ครับนี่ ก็ขาวสิให้ลูกแดงมืดบ่อยากเด้
สาวลาวครับ
โอ้ ถึกไม่ใหญ่เด้อผู้ใดหา อันนี้ก็บักถึกนี้ครับนี่ นี่สายหูครับสายหู สายหู เท่าไหร่ก่อน 16,000 ซื้อโอ้ขายแล้ว พาลูกมาน่าจะ2 โต สายหู16,000สูง150โอ้ใหญ่ครับใหญ่ครับ อันนี้ก็สายหูกัน นั่นหูบ่เน่า งัวยางแห้งครับงัวนิดหน่อยมันยางแห้งผมแต่มันต่ำอยู่ดิ บักเทิกนี่ป๊าดตัว เนื้อครับใส่เนื้อ อันนี้ก็สูง150ได้นะครับเนี่ย860แล้วแม่นี่ เพื่อ160อันนี้แม่เล่ มัน ลูกโอ้นะ อันพยาในงวดจอยก็มีนะครับเนี่ย มีจอยมีอ้วนมีเมิดทุกแบบเลย
เดี๋ยวกันน้องเจ้าเขากันน้องข่อยเขา
แม่จังซี่เนี่ยจักบาทเนาะครับเนี่ย โอ้ขายแล้ว12,000 ขายแล้วล่อส่ง อันนี้ห้อยสีดรถตัวนี้ไหมเวียดนามบ่ติ โอ้ขายไปเท่าไหร่เลยพร โอ้ โอ้เขาแม่นี่แม่ อันนี้บ้านขายดอกเนาะ แม่ลูกคือจังไหนนี่ มาโอ้ขอด้วยกันซื้อ ตัวละจักบาทครับจริงๆมือนี้หน่อย น่าจะพาลูก3ตัวแล้วตัวนี้เนาะ ตัวนี้น่าจะบ้านไม่ลูก ลูกแรกโอ้ มือน้อยๆนี่ก็ต่อได้เลยเนาะ เอาผู้หาไปเลี้ยงก็เอาสำนีแล้วมันบ่ บ้านเฮาเงินบ่หลายครับ เงินบ่ฮอด 4-5 หมื่นนี่เอาหมื่นกว่าๆนี่ พ่อเลี้ยงอยู่เด้ ให้ลูกดีเด้เป็นง้วหนังหนา เป็นง้วหนังหนาเลยครับ หนังดีโพนดี มามุมทางนี้ก็หลายตรงว่าเถิก หลายตรงว่าผูงว่าเถิกครับเนี่ย นี่ก็คือ บรรยากาศภายในสนามนะครับเนาะ ผมก็สิบเลยย่าง ทั่วปันใด ด้านนี้ก็รู้สึกว่าจะบาง งัวออก หลายครับ เข่าหลายออกหลายเข่าไว้ออกไว้ ในหอยเวียดก็มีพอเห็น ในหอยใหญ่นั่นนะ ในหอยใหญ่ แม่ลูก ลูกผู สวัสดีลุงอะ ขายหมดอลอดดิ
เลี้ยงงัวน้อยตัวเดียว
เนี่ย
เอามา10 ตัว
โอ้ป๊าดคือมาตั้งแต่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อหนากันอีกที
โอ้สวัสดีเพื่อน เอ้า เพื่อนเรื่องไหนของภาคกลาง
มุตมา
งัวน้อยแล่นนี้ไหม งัวน้อยแล่นนี้จากแม่ไหม
เห็นบ่ล่ะบัดเนี่ย
ยังว่าน้ำหาอยู่นี่
ไม่มันสิเห็นล่ะ
ตัวแดงๆเห็นเข้ม
งัวน้อยเพศผู้เพศแม่
เพศแม่
เพศเมีย
แม่นครับ
จักเดือน
ห่วยมันสิหลายเดือนแล้วเด้เขาให้10,000แล้วเด้
โอ้ให้มือนึงแล้ว
แม่น
โอ้งัวน้อยเสียก็มีได้พี่น้อง
แม่วันนี้แม่
เอาน้ำหาบึ้ง
น้ำหาบาทก่อน
จักบาทลูกงาเนี่ย 11,500
โล
นี่บ่โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
คนไหนที่
งัวเสียเห็นแล้ว
ให้ทะเบียนรถ709611ราชบุรีนะครับ
พุ่นงัวเสียเห็นแล้วหาง่ายเลย
709611ราชบุรีนะครับ
บ่คือเสียอยู่น้ำโคก
ให้ท่านเอาวัวไปขึ้นรถได้เลยนะครับที่ประตู2นะครับ
มองนี้มันตายากไม่ยาก งัวหลายไหม
งัวหลายหมื่น
นี่สิของเจ้า
แม่
แม่ลูกดิ
แม่ลูก
เท่าไหร่ราคาแม่ลูก
6,500
16,500ลูกที่สองหรือสาม
ที่สาม
ที่สาม นี่ได้ครับ16,500นี่ตาเอาอยู่ดิเนาะ มันเป็นงัวนางนาเติมแม่มันเนาะ
ขออนุญาตลูกค้านะครับ ลูกค้าคนไหนที่
ลูกแม่ลูกผู
สนใจรับจ้าง
โอ้ได้ขายไว้ตัวนี้
วัวไปทางนาเชือกนะครับ
ได้ขายไว้ได้ขายไว้
จะมีผู้จ้างนะครับ มีวัวแม่ลูกสองตัวนะครับ ขนวัวไปทางนาเชือกนะครับใครสนใจให้มาติดต่อที่ประตูหนึ่งนะครับ
มองนี้เป็นผู้ซื้อก็แออัดยัดเยียดพอสมควร ไปน้ำนี่ไปปองนี่ไปปองนี่มีปองไปหรอปะโอ้ลูกตัวนี้ไหม ลูกแม่ได้นี่ แม่ห้อยเอาเหรอห้อยฉีดเหรอ โอ้ลูกหนาเด้อเพิ่นนี่ลูกหนา ลูกหนาสิกะ มีเด้อพี่น้องเด้อในสนามหาเอาครับนี่ แม่นี่นี่ลูกหนาดี หนาดี นี่พ่อพันธุ์นี่ ไปไปไป ไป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 พ่อพันธุ์นี่ พ่อพันธุ์ใหญ่ เอา นี่ครับบรรยากาศมื้อนี้ แบบนี้ละ นี่มองนี่มองนี่ห้อยโฮมกัน
เอามานี่แม่เขาลังตัวกันอยู่นี่แม่เวียดแม่นี่เวียดเวียดเวียดเฮ้ย
มันถือว่าปัดโทรศัพท์ทิมติ
ได้ยัง
ที่แล้ว
ปัดที่ดีโอ้ปัดอยู่บ้านซ่า
โอ้ย อยู่ อัน
ลูกเวียดนี่
อยู่ละเอียดอยู่ละเอียดอยู่ละเอียด
เฮ้ยมาของโทรศัพท์ดิ
นี่ครับบรรยากาศจะ นี่แหละครับบรรยากาศจะได้ ฮะ จัง ให้ไปน้องหาซื้องัวหิวเขาด้วยครับลาบงัว2 ล้าน ลาบงัว2 ล้าน ข้าวพงข้าวผัดอาหารของอาหารไทย มีหมดของบอกของหวานครับ บาร์บีคิวเครื่องย่างทั้งหลายแหล่ มีให้พี่น้องนะครับเด้อนี่คือ บรรยากาศภายในสนามครับมื้อนี้ ประมาณ5 โมงหาเที่ยงครับประมาณเวลานี้ครับนี่ น้อยกะมา หลายเติบครับนี่ เอา ผู้ขายบ่ได้ก็งวดรุ่นมาใหม่ ผู้ขายได้ก็ หามาใหม่ นะครับเนาะ นี่คือวิธีสนามครับเป็นแบบนี้ครับ ต่อกัน ไปต่อเก่งคนได้ ราคาถือ นี่ อันนี้
น้อยนึงนี่
ได้หมื่นเท่าไหร่
ครับได้10,500ครับ
หมื่นกับ500นี่หมื่นกับ500นี่คือในห้อยมาขายครับ หมูขึ้นรถบ่ได้ขายก็กลับบ้านแล้วครับ นี่ ผู้บ่ได้ขายก็กลับบ้าน คือสิเที่ยงพอดีเลยคือบัด <laughs> สิไปหา ซื้อลาบงัวไปกินข้าวกันพี่น้องฝากกันคลิปใหม่นะครับเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ